อย่าหยุดไม่ว่าจะพรสวรรค์หรือพรแสวง Blue Giant Badass Paragraph Podcast quote ไหนเจ๋งๆ paragraph ไหนน่าสนใจ ข้อความไหนโดนใจ ไม่ว่าจะเพลง หนัง หนังสือ ศิลปะ มา People เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะอาจารย์อนัญญาจาก Badass Paragraph นะคะ วันนี้เรา มาพูดคุยหนังเรื่องนึงที่แบบเออเราไม่ได้เจอหนังที่แบบทำให้รู้สึกตื้นตันใจมาสักพักแล้วหลังจากเรื่องโซของพิกซ่านะคะ พอไปดูเรื่องนี้แล้วมันรู้สึกว่าแบบมีพลังเลยอะมันให้พลังงานที่ดีมากคือแบบน้ำตาแตกเลยอะเรื่องนี้ก็คือเรื่อง Blue Giant นะคะเป็น animation ที่เล่าเกี่ยวกับความฝันความมุ่งมั่นความพยายามของการที่แบบอยากจะเป็นนักดนตรีแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยฟังดูมันอาจจะเหมือนแบบเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง cliché เนอะคือแต่มันเป็นเรื่องของความฝันมันมันมันเกี่ยวข้องกับความเป็นมนุษย์ของเราเสมออะด้วยความที่เราก็เพิ่งไปดูมาใน Netflix นี่แหละแอบเสียดายอยู่นิดนึงคือไม่ได้ไปดูในโรงไปฟังในโรงคือถ้าไปฟังในโรงหรือไปดูในโรงก็คงแบบมีแบบมันคงฟินมากอะด้วย sound ด้วยเนื้อเรื่องต่างๆเนาะแล้วก็ด้วยความที่เป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องดนตรีแจ๊สซึ่งเราก็เพิ่งมาอินความเป็นแจ๊สไม่นานเนี่ยแหละก็คือแบบเออแบบมาหัดฟังอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันมันเพราะดีอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบฟังแจ๊สขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่เนื้อเรื่องในเนี้ยมันเข้าใจไม่ยากแล้วก็เป็นหนังธีมเรียกว่าเป็นหนังธีมดนตรีแจ๊สละกันแต่เนื้อเรื่องอะเล่าด้วย story เกี่ยวกับความฝันเนาะก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้มีศัพท์เทคนิคอะไรที่แบบจะเข้าใจยากอะมันมันมันไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้นแล้วก็คิดว่าสักครั้งหนึ่งก็แบบอยากให้ทุกคนลองไปดูกัน part ต่อจากนี้ค่ะอาจจะมี spoil นะคะไปดูกันก่อนได้นะคะแล้วค่อยกลับมาเมาท์มอยกันเนาะคือ Blue Giant เนี่ยได้ได้ผู้กำกับจากคุณทาชิคาวะยูซุรุซึ่งเป็นผู้กำกับจาก Steins Gate นะคะมากำกับซึ่งเคยเป็นมังงะโดยผู้เขียนที่ชื่อว่าคุณอิชิซุกะชินิจิคือเราไม่ได้อ่านมังงะมาก่อนนะคะเลยไม่แน่ใจว่าเนื้อเรื่องมันจบหรือยังแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครอ่านแล้วก็มาเขียนเล่าให้ฟังกันได้นะคะว่ามันไปประมาณไหนยังไงนะคะจากใน animation นะคะเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีสามตัวละครหลักเนาะตัวละครเอกของเราก็คือมิยาโมโตะไดมิยาโมโตะไดเนี่ยเขาเป่าแซกโซโฟนแล้วก็ฝันที่จะเป็นแบบเฮ้ยฉันจะเป็นนักดนตรีแจ๊สอันดับหนึ่งของโลกอะไรเงี้ยฝันโคตรใหญ่เลยอะแต่เป้าหมายเขามันแบบชัดเจนมากคือเขามาจากเซนไดแล้วก็มุ่งมั่นที่จะไปที่โตเกียวแล้วเขาก็ ไม่เคยหยุดฝึกซ้อมเลยซ้อมทุกวันจนกระทั่งแบบวันที่อีเวนต์มันมีหิมะตกอะไรก็ตามเงี้ยแล้วเขาก็ไปเป่าแซกไปซ้อมแซกโซโฟนอะอยู่ริมแม่น้ำที่โตเกียวนะแล้วก็เขาก็แบบมีความพยายามมากโอ้โหเป่าอยู่สามปีแล้วแบบเก่งโคตรโคตรเก่งอะคือเลยแบบไม่แปลกใจว่าทำไมถึงแบบเขาเก่งในขนาดนั้นเพราะว่าเขาฝึกไม่หยุดเลยแล้วก็ความ real ที่เราชอบในเนื้อเรื่องก็คือเขาไม่ได้ให้แบบความฝันมาเลี้ยงชีพเขาอะแต่เขาทำงานพิเศษทำงานก่อสร้างบ้างอะไรบ้างเงี้ยเพื่อเอาแบบเอาไปเลี้ยงความฝันของตัวเอง นะคะแล้วมันดีมากเลยในขณะที่แบบดนตรีแจ๊สมันก็ไม่ได้ mass ในหมู่คนฟังมากคือยุคยุคมันก็เปลี่ยนผ่านไปอะเนอะแจ๊สมันไม่ได้แบบ mass ขนาดนั้นนะแต่เขาก็ยังรักที่จะทำมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาแยกความฝันกับความเป็นจริงออกมาแล้วเพื่อให้มันหล่อเลี้ยงกันและกันไปด้วยกันได้นะคะส่วนคนที่สองก็คือซาวาเบะยูกิโนริยูกิโนริเนี่ยเป็นเด็กอายุสิบแปดวัยใกล้เคียงกันนะแต่เล่นเปียโนแบบเก่งจัดเทพสัตว์เทพมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเล่นมาตั้งแต่เด็กๆเล่นมาตั้งแต่สี่ขวบอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ไดไปเจอในผับแจ๊สแล้วแบบโห impact มาก impact ต่อไดมากก็เลยแบบชวนยูกิโนริมาเอ่อฟอร์มวงด้วยกันตั้งวงแจ๊สด้วยกันนะคะยูกิโนริเนี่ยเป็นตัวแทนของความ perfect อะคือแบบตัวแทนของความพยายามและความ perfect แล้วก็เป็นคนที่รักในสิ่งที่ทำมาตลอดตั้งแต่เด็กๆคือรู้ตัวว่าตัวเองอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอะจะมีความที่แบบติดกับดักของตัวเองก็คือติดสูตรสำเร็จ คือรู้ว่าทำแบบนี้มันจะ perfect ที่สุดออกมาดีที่สุดเขาก็เลยไม่กล้าที่จะยอมเสี่ยงออกจาก comfort zone ของตัวเองคือแบบไม่กล้าที่จะเล่นในท่าใหม่ๆในสไตล์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนคนที่สามก็คือทามาดะชุนจิมือกลอง เฮ้ยตัวเนี้ยเราแบบโคตรชอบเลยค่ะชอบมากคือมันรู้สึก relate relate ถึงตัวละครนี้มากๆนะคะก็คือเป็นเพื่อนนักฟุตบอลสมัยมัธยมที่โตมาด้วยกันกับไดเนี่ยแหละเรียกว่าเป็นมือมือสมัครเล่นในวงสุดๆไปเลยเพราะว่ามาเปลี่ยนใจอยากเล่นกลองแจ๊สกับไดก็คือตอนที่ไปดูไดเป่าแซกที่ริมแม่น้ำแล้วไดบอกว่าเออช่วยกำหนดจังหวะให้หน่อยจะได้แบบเป่าได้อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกำหนดแล้วก็ตีตีตีกระป๋องป๊อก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 ไปแล้วพอ ชุนจิอ่ะทามาดะชุนจิได้เห็นพลังของไดอ่ะมันเหมือนไปปลุกไฟในตัวเองอ่ะคือเขารู้สึกว่าดนตรีแจ๊สมันเป็นประกายแล้วมันแบบมันมีเสน่ห์มันวิบวับมากคือขนาดตัวคนดูที่เป็นเป็นคนดูที่อยู่ข้างนอกอ่ะยังรู้สึกถึงพลังที่แบบไดส่งมาให้เลยอ่ะแล้วขนาดที่แบบเออตัวของทามาดะชุนจิเองก็คงรู้สึกเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออเรา relate กับตัวละครนี้มากๆเราก็เอาใจช่วยมากๆก็คืออย่างแรกเลยคือทามาดะไม่เคย ตีกลองมาก่อนเลยแล้วกลองแจ๊สเป็นอะไรที่แบบยากมากอ่ะมันเหมือนแบบไปเริ่มนับศูนย์นับหนึ่งใหม่เลยอ่ะแต่ไอ้เพื่อนอีกสองคนคือมันไปไกลแล้วอ่ะคือมันเก่งมันเทพไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเลยไม่แปลกใจที่ว่ามันจะเกิดการเปรียบเทียบกับเพื่อนแน่นอนค่ะ มันเหมือนชีวิตของคนเราเลยอะที่แบบว่าพอมันจะเริ่มทำอะไรสักอย่างอะแต่เราแบบ เริ่มช้ากว่าคนอื่นอะเราเริ่มทำช้ากว่าคนอื่นในขณะที่คนอื่นเขาทำมาก่อนแต่เขาก็พยายามมาตลอดเส้นทางอะนะแต่เราไม่ได้เห็นตอนที่เขาพยายามไงแล้วไดก็ซ้อมอย่างหนักมาสามปียูกิโนริยังทึ่งเลยขนาดตอนที่แบบไดมาเป่าให้ฟังครั้งแรกถึงขนาดกับแบบเคยพูดว่าเออนี่นายแม่งมีพรสวรรค์หรือว่านายซ้อมหนักมาขนาดนี้ได้ยังไงวะเนี่ยนายซ้อมหนักมาขนาดไหนวะเนี่ยซึ่งถ้าเราเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนที่ซ้อมมาแบบ เป็นพันชั่วโมงเป็นหมื่นชั่วโมงอะมันไม่มีทางได้อยู่แล้วอะส่วนยูกิโนรินี่คือก็เล่นมาตั้งแต่สี่ขวบอะพอพอเราจะเปรียบเทียบอะ กลายเป็นว่ามันจะมันมันมันจะเกิดจุดที่ว่าแบบเฮ้ยกูจะสู้ต่อหรือพอแค่นี้วะเออซึ่งแบบเออมันดีมากที่แบบให้ตัวละครนี้มันเป็นตัวแทนของมุมมองของคนทั่วๆไปที่แบบเราสามารถแบบ relate relate กับชุนจิได้อะมันมีจุดวัดใจตรงนี้อยู่ เหมือนตอนที่แบบทามาดะไปโรงเรียนกลองตั้งแต่ basic เลยนะไปเรียนกับเด็กๆมาเลยแล้วก็มาเล่นให้เพื่อนในวงฟังอะไรอย่างเงี้ยไอยูกิโนรินักเปียโนก็บอกแบบเฮ้ยมึง noob มึงไปไม่รอดหรอกเออแบบเลิกดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ไดก็บอกว่าเฮ้ยตัวไดเองอะ ก็เคยได้โอกาสแบบนี้มาเว้ยเพราะฉะนั้นแบบให้ทามาดะลองพิสูจน์ตัวเองแล้วเล่นต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวทามาดะเองคือแบบถ้าโดนคอมเมนต์แบบนั้นอะ แต่ทามาดะแม่งไม่หยุดอะก็คือแบบทามาดะก็ไปต่อก็ซ้อมชิบหายเลยแล้วก็จังหวะกลองก็ผิดเป็นร้อยร้อยทีก็ให้ยูกิโนริช่วยบอกว่าแบบเออมันผิดไหมวันนี้ผิดกี่ทีผิดกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ ความน่ายินดีก็คือแบบเพื่อนมันให้โอกาสอะแล้วก็แบบช่วยกันผลักดันให้ไปถึงจุดจุดนั้นสิ่งที่เราเห็นใน part นี้เลยคือเราเห็นแบบว่าสถานการณ์ของทามาดะคือ โอกาสและก็ความพยายามค่ะคือเมื่อเราไปแวดล้อมอยู่ร่วมกับคนเก่งอะเรามีโอกาส ที่แบบแล้วก็มีโอกาสที่ดีด้วยนะที่คนเก่งให้เราพัฒนาเราจะได้เรียนรู้จากคนเก่งๆเหล่านั้นแล้วก็เราจะสามารถพัฒนาจุดด้อยของเราเพื่อให้มันดีขึ้นได้มัน improve ต่อไปได้มันพัฒนาต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถือว่าเป็นความโชคดีของทามาดะด้วยที่แบบมีเพื่อนแบบใดแล้วก็ยูกิโนริคือถ้าเรามีโอกาสบวกกับความพยายามไม่หยุดพยายามแล้วอะสักวันมันจะเห็นผลลัพธ์ที่ตามมาแหละเออมันเลยเป็นส่วนผสมที่ทำให้หนังมันกลมกล่อมมากที่แบบมีสามตัวละครที่มันดูมีชีวิตแบบนี้ขึ้นมาในหนังอะนะคะ คราวนี้เราขอมาต่อในฉากที่ เราประทับใจบ้างนะคะ เอ่อมันมีฉากนึงอะค่ะจริงๆมันมีหลายฉากมากเลยที่อยากพูดก็คือมันมีฉากนึงที่ยูกิโนริอะแบบออกจาก comfort zone ของตัวเองก็คือจากคอมเมนต์ที่ไดบอกว่าแบบเฮ้ยวันนี้แบบนายแม่งเล่นโซโล่ท่อนเดิมอีกแล้ววะคือแบบเหมือน ยูกิโนริติดสูตรสำเร็จเดิมๆอะแล้วหลังจากนั้นยูกิโนริก็แบบเออไปหมกตัว แล้วก็แบบถามหาตัวเองแบบถามหาคำตอบของตัวเองว่าเออจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้เขายังอยากเล่นเปียโนต่อมันคืออะไรกันแน่เขาเล่นแค่ให้ออกมา perfect ที่สุดดีที่สุดในแต่ละโชว์หรือว่าจริงๆแล้วพอเขาได้เล่นเพราะว่ามันสนุกมันมีความสุขวะนั่นแหละพอแบบยูกิโนริคิดได้ก็คือแบบ ยูกิโนริทำลายกำแพงตัวเองแล้วก็แบบเข้าไปอยู่ในจุดที่แบบไม่เคยแตะแล้วก็แบบไปอีกขั้นไปเลยนะคะแบบเข้าไปอยู่ในแบบภาวะ flow state เลยแบบมีความสุขสนุกลื่นไหลไปต่อมีความคิดสร้างสรรค์บรรเจิดเลย แล้วก็อีกฉากที่ชอบมากๆก็คือฉากที่หลังจากจบการแสดงของไดแล้วก็ยูกิโนริอะค่ะมีคนมาแบบขอลายเซ็นสองคนนั้นเพราะไอ้สองคนนั้นมันเทพมันเทพมากแต่ทามาดะ ตัวมือกลองของเราอะ ไม่มีใครอย่างเงี้ยเขาก็ยืนยืนดูเพื่อนๆแล้วก็ happy กับเพื่อนๆไปยืนมองเพื่อนอยู่ไกลๆแต่มันมีคุณลุงคนนึงเดินเข้ามาแล้วบอกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันมาเพื่อดูพัฒนาการของเธอเลยนะ แล้วคือแบบเขามาดูธรรมดาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วเขาแบบประทับใจในความพยายามที่แบบจะพยายามตามเพื่อนในวงให้ทันน่ะแล้วก็เขาเห็นพัฒนาการของของธรรมดามาตลอดแปดเดือนอะไรเงี้ยคือฉากนั้นแบบน้ำตาแตกเลยอะคือแบบโคตรดีเลยอะคือพอแบบพอรู้ว่ามันมีคนเห็นความพยายามของเราอะแค่หนึ่งคนเท่านั้นเองอะมันช่วยให้เราแบบเหมือนแบบมีพลังไปต่อได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกเหมือนแบบเราเอาตัวเองไปแทนเป็นธรรมดาที่อยู่ในนั้นน่ะเราแบบ relate กับตัวนี้ละครนี้มากมันเหมือนมันเหมือนกับเราในตอนนี้ที่แบบเออมันมีคนมาฟังพอดแคสต์มีคนมาเมนมีคนมาให้กำลังใจมีคนมากด sub อะมันคือแบบเออเอาวะไปต่อเว้ยทำช่องต่อทำให้ดีที่สุดละกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เออขอขอบคุณทุกคนตรงนี้เลยนะคะมันให้พลังงานที่แบบดีมากจริงๆ แล้วก็อีกฉากนึงที่เราน้ำตาแตกมากๆเลยขอ spoil เลยนะคะคือถ้าสมมติว่าใครยังอยากไปดูไปดูก่อนเนาะแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยกลับมาฟังได้เนาะคือหนังมาใส่ conflict เข้ามาได้แบบทำร้ายจิตใจคนดูมากๆคือตอนที่รู้ว่าแบบมือเปียโนยูกิโนริของเราอะไปทำงานก่อสร้างพาร์ทไทม์ใช่ไหม ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าการเป็นนักดนตรีมันแบบมันหล่อเลี้ยงชีวิตไม่พอแต่เขาก็เออแบบพยายามเติมฝันของเขาด้วยการแบบทำงานพาร์ททงพาร์ทไทม์อะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าเขาประสบอุบัติเหตุคือโดนรถชน แล้วก็แบบอาการสาหัสเลยคือเสียมือไปข้างหนึ่งคือใช้ไม่ได้ข้างหนึ่งแล้วมือมันคืออวัยวะส่วนสำคัญที่สุดของนักเปียโนอ่ะคือแบบเชยแม่งทำไมแบบใจร้ายชิบหายคือ ใจร้ายคนดูมากๆใจร้ายต่อคนดูมากๆเลยแล้วแล้วแล้วไอ้ตัวยูกิโนริเราเราก็แบบเชียร์มันใช่ป่ะแบบว่าคือเขาตั้งเป้าไว้ว่าวันหนึ่งเขาจะต้องแบบได้ไปแสดงที่ร้านโซบลูให้ได้อ่ะเออซึ่งมันเป็นแจ๊สคลับที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นมันมาถึงแล้วอ่ะแล้วมันคือเกิดเหตุการณ์นั้นก่อนที่แบบจะขึ้นโชว์เองอ่ะ คือถ้าเป็นเราแล้วแบบเราเอาไงต่อกับชีวิตวะใจพังเลยอ่ะคือมันโหดมากเลยนะแต่แต่หนังก็ยังใจดีกับเราอยู่นะคะ แล้วไอ้วันนั้นที่จะต้องขึ้นแสดงโซบูอะไดกับธรรมดามันก็ The Show Must Go On เนอะก็คือแบบไปเล่นแทนเพื่อนไปเล่นแทนยูกิโนริ แล้วก็เล่นแค่กลองกับแซกโซโฟนเนี่ยแหละสองคนไปเล่นอย่างเต็มที่ไปเล่นให้ดีที่สุดไม่มีมือเปียโนก็คือ tribute ให้มือเปียโนไปเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบโอ้โหมันเป็นการเล่นสองเครื่องดนตรีที่แม่งแบบเจ๋งมากๆคือแบบทุกคนที่อยู่ในนั้นในร้านคือแบบร้องไห้น้ำตาคลอ คือวันนั้นถ้าสมมติว่าเราเป็นหนึ่งในตัวละครนั้นที่ไปนั่งอยู่ในโซบลูอะแล้วได้ฟังสองคนนี้เล่นแล้วก็แบบรู้ว่ามือเปียโนแบบ เออแขนหักอะคือแบบมันคงจะแบบโคตรซาบซึ้งอะแล้วพอเพลงจบเว้ยก็คือยูกิโนริก็หิ้วแขนเดียวเข้ามาด้วยอาการที่สาหัสอยู่นะแต่เขาแบบเขาไหวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเล่นเปียโนมาโซโล่เพลงสุดท้ายที่แบบโคตรประทับใจให้กับทุกๆคนในผับนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นฉากปิดที่แบบโคตรสุดเลยว่ะเป็นหนึ่งในแบบ เป็นหนึ่งในการฟังเพลงที่แบบถ้าสมมติว่าเราเป็นหนึ่งในนั้นจริงๆอะเราคงจะเป็นการฟังเพลงที่แบบจดจำไปตลอดชีวิตอะแล้ววันนั้นมันคงจะกลายเป็นแบบตำนานไปเลยนะคะ และสิ่งที่เราชอบมากอีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือการ support คือมือคือมันไม่ใช่แค่การ support ของของคนในวงอะไม่ใช่แค่ของไดทามาดะยูกิโนริอะไรอย่างเงี้ยแต่มันคือการ support ของพี่ผู้หญิงเจ้าของร้านแจ๊สด้วยที่แบบไดเข้าไปเจอครั้งแรกแล้วก็ไปซ้อมวงด้วยกันอยู่ในนั้นขอพื้นที่ในการซ้อมวงดนตรีในนั้นอะไรเงี้ยซึ่งมันน่ารักมากๆหรือแม้กระทั่งว่าแฟนๆที่ตามมาดูตัวไดทามาดะยูกิก็ตามหรือคุณลุงอะไรเงี้ยค่ะคือฝันมันจะไปต่อได้ยากมากเลยถ้ามันขาดการ support ของของทุกๆคนเนาะหรือกำลังใจจากคนรอบข้างที่ทำให้คนเหล่านั้นน่ะที่เขามีความฝันอยู่ไปต่อได้ ส่วนเบื้องหลังเพลงต่างๆไม่พูดไม่ได้เลยนะคะในหนัง Blue Giant คือ สุดโหดมากๆเลยก็คือคุณ Hiromi Uehara เป็นคนแบบเรียบเรียงประพันธ์แต่งให้หนังเรื่องนี้นะคะเขาว่ากันว่าคุณ Hiromi Uehara คือเปียโนแจ๊สอัจฉริยะแล้วก็เขาบอกว่าอย่าให้ภาพความน่ารักของคุณฮิโรมิเนี่ยมาบดบัง skill ได้เพราะว่าเนี่ยคือเปียโนระดับปีศาจ อันนี้เป็นบทความจาก เอ่อ เวลี่แคทซาวด์ ดอท คอม นะคะขอบคุณด้วยนะคะในบทความบอกว่าคือถ้ามีโอกาสได้ไปดูการแสดงสดของเธอเห็นเธอ improvise ท่อนโซโล่เหนือมนุษย์มากจนต้องอ้าปากค้างแน่นอนแล้วก็เป็นนักดนตรีที่แบบหาตัวจับยากมาก เพราะว่าเขาหยิบโน้ตดนตรีแล้วก็ทฤษฎีดนตรีพวกคลาสสิกหรือว่าศาสตร์แขนงอื่นๆนะคะเข้ามาร่วมเล่นในระหว่างโชว์ด้วยแล้วก็แต่สามารถคุมเสียงดนตรีในวงได้อยู่หมัดเลยก็คือถือเป็นเอกลักษณ์ที่แบบเลียนแบบคุณฮิโรมิได้ยากมากแล้วก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมถึงเป็นแบบที่สุดของนักเปียโนแจ๊สในยุคสมัยใหม่ในยุคนี้นะคะ คราวนี้เราก็ได้เห็นตัวแทนของความมุ่งมั่นเนอะความฝึกฝนหนักคนที่มีเป้าหมายชัดเจนไม่ลดละแล้วก็มีความใจกว้างอย่างมากๆก็คือไดมือแซกโซโฟนของเราเราได้เห็นตัวแทนของความสมบูรณ์แบบค่ะเห็นตัวแทนของคนที่เก่งและพยายามจะทลายกรอบภาพเดิมๆของตัวเองทลายกรอบเอ่อความ perfectionist ของตัวเองไปอีกขั้นอย่างยูกิโนริมือเปียโน หรืออีกคนหนึ่งที่เราชอบมากๆเลยก็คือตัวแทนของความพยายามความไม่ย่อท้อ ไม่มีอะไรที่มันช้าเกินไปแล้วก็เริ่มทำอย่างทามาดะชุนจิมือกลองนะคะเรื่องนี้ก็เลยแบบว่าอยากให้ไปดูไปดูเหอะมันเป็นมันเป็นแจ๊สที่แบบร้อนแรงปลุกใจปลุกไฟในตัวได้ดีมากนะคะ คราวนี้ Badass Paragraph ของเรา เราขอยกประโยคนึงมาที่ทามาดะชุนจิเอ่อโทรศัพท์พูดกับคนที่บ้านตอนที่ตัวเองคิดได้แล้วว่าจะเลิกเตะบอลเพราะว่าไปเห็นไดเป่าแซกโซโฟนแล้วแบบ inspire ตัวเองมากๆแล้วอยากไปทำตามฝันด้วยการเป็นมือกลองวงแจ๊ส ทามาดะบอกว่า ผมมีสิ่งที่ต้องทำและถ้าไม่ได้ทำตอนนี้ผมคงเสียใจไปจนตาย โคตร impact เลยอันนี้คำนี้ดีมากๆจริงๆนะแบบว่าถ้าเพื่อนๆเจอฝันตัวเองแล้วอ่ะก็ยึดมันไว้นะคะอย่าหยุดทำต่อไปเนาะไม่ว่าจะพันชั่วโมงหมื่นชั่วโมงทำต่อไปค่ะความสำเร็จมันไม่มีสูตรหรอกแต่ละคนมันเจอสถานการณ์ situation แตกต่างกันอย่างน้อย ได้ทำแล้วดีกว่ามาเสียใจทีหลังว่ายังไม่ได้ทำเนาะ ขอบคุณมังงะ Blue Giant ด้วยนะคะที่เขียนเรื่องนี้ออกมาแล้วก็ทำเป็น animation ได้แบบ โอ้โหดีมากๆเลย แล้วก็ฝากติดตามพอดแคสต์ Badass Paragraph ได้ทั้ง YouTube และ Spotify นะคะเราอาจจะลงเสียงใน Spotify ถึงแค่ อี พี ที่ ยี่สิบ นี้เท่านั้นนะคะ ถ้าใครฟังใน Spotify เราต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีเราจะมาโฟกัสบน Channel ของ YouTube ให้เยอะขึ้นแทนนะคะเพราะว่าอาจจะทำสองทางไม่ค่อยไหวเท่าไหร่แล้วก็แต่ยังมาฟังกันต่อได้ใน YouTube นะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ฟังทุกๆคนมากๆเลยค่ะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆแล้วก็ที่ติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ